สาม
วืดโอ้สวยงาม
วันนี้แจกอยู่
สวยงามสวยงาม
ธรรมดาดิ
หาปลาไปกินแล้งกันพี่น้อง กินแล้งไปกินข้าวน้ำกันเด้อ
อุ้ยหุ่นเห็นบ่หุ่นเห็นบ่หุ่น
อุ้ย อู้
ว่ามันขาดระบบแห่ข่อย
อุ้ย
หมดพูด
เอา
ได้ไหมคนนี้ได้ไหม
เดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่ แต่ไม่รู้กี่ตัว
ไม้อยู่
ดึงออกมาดิดึงแหออกมา
ติดไหม
ชอบใช้ตัวช่วย
ไปกินแตะหมูมันบ่มีหยาถึงว่าคือบ่มากินหมูได้หลาย
มาบ่ทันได้ มักเลี้ยมนี่หัว
โอ้พี่น้องพี่บอกว่า ผู้อายพี่น้องคือบอกว่าวันแห่บ่แตก นับสาม
เอา
สาม
ชูดโอ้ งามอยู่งามอยู่
งามปานนี้เลยเว้ย
เอ๊ะกุ้ง กุ้งเต้นมันเต้น
บ่ไดีเลยเดี๋ยวบัด
บ่ติด
เจ๊พ่อแห่ออก บ้า
บ่ติดดี สร้างว่า
เป็นแล้วนี่
อย่าประมาทเด้
เอาคุยไงปวดว่าเหรอ
<laughs> ยัง เด้อ
ปลาดุก คือหอดปลาดุกแล้วปลา
ดุกดุก
อุ้ยนี่นะสวย เลย
นี่ฮอดปลาดุกพี่น้องเอ้ย
มามาจัดการให้
นิ่นสองดุกหนึ่งพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยกับมันปานนี้แหละ
มานมานมาน
เจ้าว่าหนาแห้งเลยแสบหนาแห้งเลย ห้อนบ่ห้อนหนา
ฮ้อนแล้วเนาะ
แสบหนาหินหินเลยเด้
แดงจริง
โอ้ปลาดุกไง อาบน้ำมันสิมีแห้ง
ดีจะดีเป็นเมื่อน้ำลูกหมอนบ่
เมื่อเดี๋ยวไปนี่จะดี
มีหอดไปในท้องมันไม่เจ้าแล้ว
เนี่ยที่จะต้องจะ
อืม
เทื่อ อยากเมื่อก่อนหมูดิ
นี่
บ่ไปเบิ่งป่าน้ำบ่อย เอาอีกบาทนึงเนาะ บาทนึงเอามุมนี่เดี๋ยวสิไปเอาไกลๆของเขาอยู่
เพิ่นรับ
ไปพูดนะเนาะ
นี่ก็กินบ่เบิดแล้วนี่อยู่พุ่นอีก
ทำแล้วว่าทำ
เหลือเหลืออยู่ตรง
อ๋อตาท้องสิ
แล้วว่าเดี๋ยว
สิแก้มือบัด
เดี๋ยวเอาสุดท้ายบาทสุดท้ายเลย ไปไปก่อน
บ่มันพอแล้วเด้ป่ามันไหลแล้วดิ
อืมพอได้ป่ะ
โอ้แล้ว อันนี้เพิ่นอยากว่านซื้อที่ดิ
อยากว่าเห็นแตก
พูดย่างไปมุมผลตาท้อง
เอาตะนานี่เอาตะนาไม่ต้องไปไกลบาทนี่นี่มันขึ้น
มันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว ย่างไปมุมเหมือนว่านมาเนี่ย
ดึงไปทุกที่เลยดึงเถอะดึง
โอ้ยกันละว่างหัน หางนกกัน เจ้าหันน่ะ ว่านแหอะไรนกเจ้าหัน
แล้วเราบกขวบส่วนอันนี้
นก
เสียวมองได้บัด
เอาตะนานี่
ตาท้องย่างเข้านี่ละไปยืน
พุ่นไปหยัง
เห็นบ่มองเห็นน่ะ
เออไป
มาทางนี้
ไปไป
เออ
โอ้ยยายไปกลางนี่มันขึ้นมองเก้านี่ปลาได้หลาย
ตามไปดู
มามาไปก่อน
ตามไปเบื้องตาท้องย้อนแหพี่น้อง
ช่วยวานแหเห็นเนาะ
นี่นี่นี่
โอ้ยผมเคยวานแหเห็นจะเตือนย้อนย้อนหนึ่งสองย้อนสามเทื่อ แล้วก็ย้อนมาแจกเลยย้อนมาแจก
โอ้มีเสียงเพลงด้วยพี่น้อง เออได้โยได้โยได้โย มึงนี่แล้วมันเปิด
วานบ่ไปเว้ย
มันค่า งามไปพี่น้องได้ปลาเข็งตัวนึง
น้ำมันลึกเห็นทางลงบ่นี่
นี่ครับสรุปผลงานถึกแหแล้วเนี่ย ถึกแหถึกเบ็ดน้ำละครับ
พยายามตุ้มกุ้งไหม
เก็บก็สิเก็บตุ้มเลยล่ะเนี่ย